คือเรานับถือสิ่งไหนหรือเราอ่ะมีจิตสิ่งไหนครูก็จะสวดมนต์แล้วทำไมถึงต้องสวดทำไมครูถึงอันนี้เพราะครูขอบารมีท่าน เข้าใจนะคะ ขอบารมีของทุกท่านที่ข้าพเจ้ากล่าวมาโปรดประทานพร เห็นไหม ขอบารมีที่ข้าพเจ้ากล่าวมาทุกท่านทุกพระองค์โปรดประทานพรให้ข้าพเจ้าชื่ออะไรนามสกุลอะไรนะคะนี่เป็นการขอบารมี คุณเคยขอบารมีท่านหรือยัง แต่ไม่ใช่แค่การขอนะคะหลายคนขออย่างเดียวแต่ไม่รู้จักให้หรือไม่รู้จักการอโหสิกรรม ให้จุดธูป16 ดอกกลางแจ้งหน้าบ้านข้างบ้านก็บริเวณหน้าบ้านนะคะกลางแจ้งเนาะแล้วให้เราอะค่ะสวดบทขออโหสิกรรมไม่ได้ยาวเลยค่ะสั้นมากเราสามารถสวดขอขมากรรมได้ทุกวันหรือทุกวันพระวันโกนบางคนสวดแค่วันพระบางคนสวดแค่วันพระกับวันโกนแต่บางคนกรรมหนักไงอยากให้กรรมอยากให้ถูกปลดปล่อยอยากให้ใจโปร่งโล่งสบายเขาจะทำทุกวันทีนี้ค่ะการทำแบบนี้ค่ะอย่างที่ครูบอก เป็นการขอขมากรรมโดยรวมองค์รวมทั้งที่เรารู้ไม่รู้เจตนาไม่เจตนารู้เท่าถึงการรู้เท่าไม่ถึงการติดกรรมโดยที่เราไม่รู้ตัวเราต้องสวดขอขมากรรมแม้เขาจะให้อภัยหรือไม่ก็ตามการขอขมากรรมคือใจเราบริสุทธิ์เราไม่ได้ตั้งใจหรือเจตนาจะทำให้เขาเจ็บปวดนะคะสิ่งนี้ค่ะ มันจะคลี่คลายแล้วสิ่งดีมันจะหลั่งไหลเข้ามาได้ไวมากสำหรับใครก็ตามมีข้อจำกัดเกี่ยวกับว่าไม่สามารถที่จะ จุดธูปได้คุณสามารถเอาธูปที่ไม่ต้องจุดอะค่ะ16 ดอกแล้วก็กระถางธูปเล็กๆอะค่ะ แล้วก็ทรายหรือดินก็ได้นะคะแต่ขอแนะนำให้เป็นทรายเนาะดินก็ได้ไม่เป็นไรค่ะเสียบ ไว้เลยนะคะเสียบไว้เลยแล้วเมื่อไหร่ที่ฝนตกให้เปลี่ยนเมื่อไหร่ที่เปียกเมื่อไหร่ที่ครบ9วันหรืออะไรก็ตามอะค่ะตามจิตศรัทธาของคุณเลยหรือเปลี่ยนทุกวันพระไม่ต้องจุดค่ะเสียบไว้16ดอก วันไหนฝนตกต้องเปลี่ยนก่อนวันพระนะคะไปสวดกลางแจ้งนะห้ามสวดในชายคาทุกครั้งที่สวดใช้จิตเป็นหลักนะคะจิตแห่งความเชื่อและศรัทธาเป็นหลักไม่ใช่สวดเพราะ ฉันหวังสิ่งนั้นฉันหวังสิ่งนี้อะไรที่จิตคาดหวังจิตต้องการมันจะช้าแต่ที่จิต ความปรารถนาเรามีมากพออยู่แล้วเราไม่ต้องส่งออกมาเป็นกิเลสความปรารถนากับกิเลสมันอยู่ติดกันเราปรารถนาสิ่งใดเราอธิษฐานขออยู่แล้วแต่เราไม่ต้องทะยานอยาก ทำแล้วก็ขอให้รวยเร็วๆนะคะอะไรแบบนี้ค่ะเข้าใจเนาะเพราะว่าจิตที่บริสุทธิ์จะส่งถึงดวงจิตดวงวิญญาณได้เร็ว